ยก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 
เราเป็นคนแรกที่ทำ mission นะคะ แล้วก็เราทายประมาณ 80% ที่บ้านแล้ว
Story ถูกทำมาหมดแล้ว แล้วก็จะมาปิดด้วยหน้าเซต
โอเค กินคนอร์แล้วแบบenergy มาก ทุก
อ่ะโอเคงั้นก็เราก็ลองทำคลิปสั้นๆ ลองแบบเอาคลิปแบบตีหัวเข้าบ้าน
มาก
1 2ลูกค้าอยากให้มีคำว่า6ไม่6แล้วก็1 2 3 4 5
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
พี่โกติเป็นคนที่โยนให้พี่เบียร์แล้วก็พี่เบียร์ต้องจับบน aerial yoga อันนี้อาจจะยากนิดนึงค่ะ
5แต่ไม่6
มันยังไม่ได้มีอะไรที่ไปพูดถึง เนียนนุ่มหรือสะดวกคิดว่าต้องดูภาพรวม
ทีมของมาสเตอร์นิสาแต่ละคนเนี่ยมี character ชัดเลยและคนละทิศคนละทาง ฉะนั้นเนี่ยมันมองออกเลยว่าไอเดียแบบนี้มาจากคนนี้
ความดิความดิเอายีความความไหวพี่ความไหวโชว์ว่าไม่หก
รู้เลยว่าบทจากพี่โกตินะ
เอาใหม่อยู่นี่อยู่นี่
คอนเทนต์ช่องพี่อนิสาเขาไปดาวอังคารแล้วอะแต่พอมาทำทีมเนี้ยมันไม่น่าจะไหวนะคิดว่านะ